เยอะเลยอ่ะ
ค่ะเจ็ดรายนะคะตั้งแต่วันแรกเลยรบกับศัตรูตัวจิ๋วที่มองไม่เห็นนะคะจนกระทั่งชนะ
อืม ครับ อืม
ขอบคุณคุณหมอคุณพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะเอาละเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ
ครับ
Sim Condo แผ่นดินทอง คืนกำไร สี่สิบสอง ปี ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน ห้า ปี เดินทางสะดวกสบาย ติดห้างแมคโคร ใกล้ความเจริญ อยู่กลางใจเมืองโคราช รีบจองด่วน จำนวนจำกัด สอบถามโทร ศูนย์ แปด หก สี่ สาม ศูนย์ สาม หก ห้า แปด
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดี แป้งโยคีในรัศมีวงกลม
พ่อครับ